ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ วันหยุดสุดสัปดาห์ วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568นะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่ 13 นะครับ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 917 318 ครับเลขล่างก็ออก 73เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้ก็ เข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นเนาะพี่น้อง ครับเด่น 8 รอง 9ก็มา 8เนาะพี่น้องเนาะ18สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อซุ่มเต็มหน่อยมา3 7 8นี่ก็ฮู้ว่าเต็มหลายกว่าหมู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาสายวิ่งสายหลุดไปโชคไปมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็เข้าแตะเลขวิ่งนะพี่น้องจับคู่หลุด4 5 6นี่บ่มาเลยนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มเด่น8นะพี่น้องเนาะ8กับ9เด่นที่8ไปออก18นะครับ เอาสายวิ่งสายหลุดได้อพี่น้องเด้อไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำ นะครับ เนี่ยพ่อแต้มเกี่ยวสองสูตรนี้ใส่กันพี่น้องนี่7 8 9 2 3 4ก็เข้า73ตรงๆนะพี่น้อง ครับงวดนี้4 5 6พ่อแต้มเกี่ยว0นะพี่น้องมันส้นกันอยู่ที่0กับส้นนะพี่น้องแต่ว่าเด่น1นะครับ สังเกตเบิ่ง2 3 4 3 4 5ครับส้นที่3กับ4บ่พี่น้อง งวดนี้อันนี้901อันนี้1 2 3มันก็ดิส้นอยู่1นะครับ สูตรนี้กับบหลุดเด้พี่น้อง สูตรนี้กับบหลุดแต่ว่าสูตรนี้หลุดไปงวดหนึ่ง ครับสังเกตเบิ่งงวดนี่339แม่นบ่ครับนี่ งวดต่อมามันหลุดต่อว่าเก้านี่มา ต่อมาก็มาเข้า73นะครับ แต่ว่า3พ่อแต้มสิบ่เอาได้อพี่น้อง3บ่เอา เจ้า1กับ2นี่ล่ะพี่น้อง1กับ2นะครับแต่ไว้วิ่ง4กับ5นะครับ เอาสั้นเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่13บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ4กับ5นะครับ 4กับ5เน้นที่5ได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มจะมาจับคู่ เอา 0 1 2 ซ้ำนี่พี่น้อง 40 41 42แต่ว่าชุดเต็มมันมี6นำได้พี่น้อง4 5 6แต่พอเตรียมเอาแต่4กับ5ครับ5 50 51 52นะครับ ครับเน้นที่5นะพี่น้อง เดี๋ยวพ่อแต้มสิเบิ่งหาเบิ่งหลักร้อยใส่ให้ได้พี่น้อง เตรียมสิจับ3ตัวรอบมึงได้พี่น้องเด้อ9 9 5 0 9 5 1 9 5 2พี่น้อง เพราะว่า อันนี้ก็ 318บ่พี่น้อง ครับงวดก่อนก็67กับ739มาพลาดงวดนี้ มันมา4มาหลัก10ครับงวดนี้ก็มา39 318ครับนี่9นะครับ ตามนี้นะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาคอยให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะพี่น้อง เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม